สำหรับคนที่ได้ไปแล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ คุณกำลังได้สิ่งที่เรียกว่าทันสมัย แล้วก็ค่อนข้างจะไฮเทคน่าจะน่าจะมากที่สุดแล้วครับในในตลาดบ้านเรานะตอนนี้ เวลาเราได้หมวกแล้วใช่ไหมอ่าเราจะแกะตรงนี้ใช่ไหมครับ ถามมาหลายคนเลยว่าอาจารย์ตรงนี้แกะยังไงมันแกะยาก ให้เราดันที่ตัวตัวนี้ครับ ตัวนี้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 นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ออกแล้ว อ่าให้ดันที่ตัวนี้ ให้ดันที่ตัวเขี้ยวสองตัวนี้แทน ดันนี่และดันนี่ครับ ออก ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวล็อกเกอร์นี้เลย มันจะดันไงก็ไม่ออก ให้ดันตรงนี้แล้วก็ดันข้างๆนี้ครับ แล้วก็เราก็ remove ฟิล์มออกด้วยวิธีการเอาคัตเตอร์เล็กๆหรือมีดก็ได้ครับ มีดพกก็ได้ครับ อ่า ตรงนี้ จับขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ มันก็หลุดขึ้นมาแล้วให้เราอ่า เรียบร้อย แล้วเราก็จัดการลอกไอ้ตรง plastic protective อ่า ออกนี่หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ สองทีนี้มาที่ตัวข้างใน ตัวข้างในเราก็ใช้นิ้วเนี่ยครับ ดันขึ้นมา โชว์ออกมาเลย แล้วก็จะเจอตรงนี้ครับ เราก็ลอกตัวชีตพลาสติกชีตครับ จะต้องจะต้องบีบนี้หน่อยนะ บีบลักษณะนี้ ให้เป็น U shape หรือ curve shape นี้หน่อยหนึ่งแล้วยัดเข้าไปครับแต่ถ้าใครที่ที่จับผ่านผมไปผมจะทำการถอดแล้วก็อย่างนุ่มละมุน ทุกตัวครับ โดยที่ท่านไปถึงท่านเปิดแล้วก็ใช้ได้เลยครับ ready to use ครับ ข้างบนจะต้องตรงล็อกก่อนนะ จะมีเขี้ยวสองอันนะฮะ แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้เรียบร้อยครับ จบ ready to go ใส่ protection ตัวนี้ตัวสุดท้ายครับ ที่วิธีใส่เนี่ย เราใส่ข้างบนก่อน คู่ข้างบนก่อนครับ ให้มันเข้าในล็อกของมัน เสร็จแล้วก็ใส่มุมล่างซ้าย แล้วก็มุมล่างขวาตามไปนะครับ ฟ้าบอ่า คู่บนมุมล่างซ้ายแล้วก็ gently push ไอ้ตรงมุมล่างขวา นิดนึง เรียบร้อย sensitivity ของการรับแสง มาจากเซนเซอร์ตัวนี้ครับ เซนเซอร์ตัวนี้ครับ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ มีสี่เซนเซอร์นะครับ four sensor แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ไว้รับเวลาตัดทำงานสำหรับชุดของเวลาที่เราเชื่อม แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ครับ แบตเตอรี่เราสามารถดึงออกมาเป็น slot battery slot ตรงนี้นะครับอ่าฮะแล้วก็ใส่เข้าเหมือนเดิมครับ ยี่สิบสี่ห้าสิบ ครับถ่าน ซี อาร์ สองสี่ห้าศูนย์ ถ้าเชื่อมของมันเงาเนี่ยครับ ถ้าเราปรับ sensitivity ที่ high เยอะๆ หมวกจะตัดเองก่อนที่จะเชื่อมครับ เพราะว่า sensitive มันไวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าเราปรับไว้ที่ประมาณสัก แปด ใน สิบ ส่วนหรือ เก้า ใน สิบ ส่วนพอครับ ไม่ต้องไปถึง high มาก คือปรับอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้พอ หมวกจะทำการตัดอัตโนมัติเลย เพราะเจอแสงที่ร้อนๆจ้าๆก็ตัดก่อน ก็ทำให้เรารำคาญ เพราะฉะนั้น sensitivity ตรงนี้ไม่ต้องดันไปถึงสุด high ครับ มาแค่สักประมาณ แปดถึงเก้า ใน สิบ ส่วนพอครับ แค่นี้ก็รับแสงไวแล้วเฉดมันก็ไม่รู้เฉดอันนี้ grind คือ off ทุกครั้งที่เลิกใช้หมวกแล้วที่เลิกเชื่อม เราควรจะมาที่ grinding หรือ off นะครับ เพราะถ้าเราเปิดค้างไว้เนี่ย แล้วเราวางไว้ใน shop เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เพื่อนหรือคนงานลูกน้องหัวหน้าเชื่อมแล้วหมวกใบนี้วางอยู่ใน shop หรือมีการเจียเกิดขึ้นมีสะเก็ดไฟ หมวกจะตัดตัดตัดตลอดเวลาทำให้เปลืองถ่านและถ่านจะหมดไวครับ ผม recommend ว่าคนที่สายตาปกติทั่วไปนะครับ อยากจะลองเล่นดู ที่เฉดห้าถึงเก้าแล้วลองปรับไปที่สักเอ่อเจ็ดหรือ แปด ก็ได้ครับ คุณจะเห็นความใสที่เรียกว่า high definition เรียกว่าใสปิ๊งกันเลยทีเดียวนะครับ สายตามนุษย์ทั่วไปถ้าคนปกติดีสายตาไม่ไม่ได้สู้แสงไม่ได้มาก ถ้าเชื่อม เอ ซี เชื่อมอลูมิเนียมจ้าๆเกินเนี่ยบางทีกดมาเฉดเก้าอาจจะอาจจะทำให้ตาล้าและเหนื่อยได้ เราก็ปรับไปที่ประมาณสักเฉดสิบครับ หรือถ้าถ้าใช้ arc หรือแอมป์เยอะกว่านั้นเราก็ปรับไปที่ สิบถึงสิบจุดห้า แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยผม recommend นะว่าอยู่ประมาณสักเก้าถึงสิบครับกำลังดี เช่น คุณเชื่อมของบางๆก็ต้องใช้ arc ใช้แอมป์ประมาณสัก ยี่สิบถึงสิบห้า แอมป์คุณก็ต้องดันลงมาที่เฉดห้าถึงเก้าแล้วก็ปรับว่าคุณจะเอาเฉดเจ็ดหรือว่าเฉดหกหรือว่าเฉดห้าก็ดันลงไปได้ครับ มันสามารถดันลงมาที่แอมป์ต่ำๆได้ อันนี้คือข้อดีของมันนะอ่าฮะ อันนี้ผมปรับไปที่ผมเองผมผมชอบเฉดแปดครับสายตาผม supreme ครับ ชอบเห็นอะไรที่มันชัดๆ แล้วก็แล้วก็มั่นใจได้ว่าเลนส์มัน protect ตาผมได้ ผมก็ปรับที่เฉดแปดผมก็จะเห็นอะไรที่มันใสแล้วก็เชื่อมสนุกด้วย แล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายครับ delay ตัวนี้ delay เนี่ย ถ้าเราปรับไปทาง fast หรือตัว F มากเกินไป มันจะทำให้หมวกเนี่ยตักปั๊บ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 หมายความว่าจาก state ที่เป็น clear state พอเชื่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเริ่มเชื่อมจะเป็น dark state ใช่ไหมพอเราเชื่อมเสร็จปุ๊บจาก clear จาก dark จากดำก็จะเป็น clear หรือใสกลับมาเป็น state ใสเหมือนเดิม ก็จะมีการหน่วงเวลานี้ครับ ถ้าเราปรับไว้ที่ slow มากเกิน คือกว่าจะตัดจากดำมาใสเหมือนปกติเนี่ยกว่าจะเห็นชิ้นงานทีเนี่ยมันจะช้ามากเกิน เราก็จะไม่ไปอยู่ที่ slow มากเกิน ผม recommend ว่าปรับมาที่สักประมาณ แปดใน สิบ ส่วนหรือ เก้าใน สิบ ส่วนครับ ให้มัน delay หน่อยนึง ให้มีการหน่วงหน่อยนึง แต่ถ้าเราปรับมา fast มากเกิน หมายความว่าถ้าคุณเชื่อมแบบกดตับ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 หรือว่าคุณเชื่อมแบบปั๊บหยุดปั๊บหยุดหมวกใน step สุดท้ายที่คุณตัดไปเนี่ยมันจะตัดคืนไวมาก แล้วพอคุณกดไปทีเนี่ยบางทีเนี่ยคุณกดช่วงเวลา ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง วินาทีเนี่ยความเร็วของเซนเซอร์อาจจะจับไม่ทัน หลังเชื่อมเสร็จแล้วอาจจะมีเหล็กที่ร้อนๆอยู่แล้วมีรังสีอินฟราเรดแล้วก็เป็นแดงๆอยู่ครับ ก็ให้เราปรับ delay ตรงนี้ครับขึ้นมาหน่อยนึงแค่นั้นเอง อย่าอย่าไปปรับ fast มากเกิน เพราะมันจะทำให้รังสีมันเข้าตาเรา ให้เราปรับมาที่สักที่แปดถึงสิบ ก็เรียกว่ามันก็จะได้ทำงานตาม step ของมัน เป็น trick เล็กๆนะครับในการในการปรับไอ้สามปุ่มอันนี้สำหรับคนที่ได้ไปที่ผมส่งให้แล้วก็ขอให้สนุกกับการใช้หมวกแล้วกันนะครับ